สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่สุพรรณบุรีแดดจ้าเลย มาเยี่ยมชมนาของคนสุพรรณที่เขาเอาเนี่ยมังกร นาโนมาใช้เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดมากครับเรามองไปนุ้งนี่ครับมองไป เดี๋ยวข้าวไม่มีล้มเลยครับข้าวไม่มีล้มเลยเห็นไหมดูข้าวนี่งามมากเลยครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะไม่กี่เดือนก็จะเกี่ยวแล้วครับเนี่ยก็จะได้เงินแล้ววันนี้ผมมา หาพี่อ้อยนะผมจะให้เจ้าของเขามาคุยให้อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงแล้วปลูกวิธียังไง แล้วก็มันสุดยอดยังไงบ้างหน่อย สวัสดีครับพี่อ้อยรายงานกับพี่น้องชาวคนได้ไลฟ์เราหน่อยครับเป็นยังไงครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชลดาปรีเปรมนะคะจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เสียงดังนิดนึง
ข้าวที่เราทำนี่นะคะเป็นข้าวหอมมะลิมาจากภาคอีสานมาจากบุรีรัมย์นะคะแล้วก็เราทดลองทำครั้งแรกนะคะครั้งแรกก็ได้ผลประทับใจนะคะเพราะว่าเราก็ใช้มังกร Series ค่ะนาคนอื่นนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะล้มหมดเลยนะคะแต่ของเรานี่ลมแรงนะคะ ไม่ล้มเลยสักต้นเดียวแล้วข้าวของเราสมบูรณ์มากเลย
ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะใช่ค่ะมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ตั้งแต่ปลูกเลยไหมตั้งแต่ปลูกเลย ใช้ตัวไหนบ้างครับ
ใช้ตั้งแต่มังกรนาโนนะคะแล้วก็มาใช้มังกรหยกสองตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะแล้วพอหลังจากออกรวงแล้วตอนช่วงเป็นน้ำนมเราก็จะใช้ตรงนี้เพื่อเพิ่มน้ำนม
ตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไร
ตัวนี้มังกรเพชรอะค่ะ ตัวนี้จะทำให้เม็ดมันไม่ลีบนะคะสมบูรณ์แล้วก็มีน้ำหนักดีตรงนี้นะคะชาวนาที่ชอบเพราะว่า มันจะได้น้ำหนักดีมันจะทำให้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นนะคะและนอกจากนั้นก็ยังจะมี อีกตัวหนึ่งก็คือนี่นะคะไคโตซานของมังกรนิลนะคะตัวนี้เราก็ใช้
โอ้ใช้เป็นชุดเลยเนี่ยนะ
เป็นชุดค่ะที่สำคัญอีกตัวหนึ่งตอนนี้โรคระบาดเยอะนะคะ
ไม่มีมือถือแล้วครับ
<laughs> โรคระบาดเยอะค่ะเราก็ใช้ตัวมังกรไฟเข้าไปด้วย
<laughs> โอ้นี่มังกรไฟด้วยอันนี้ช่วยอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้ช่วยกันปราบพวกเชื้อราพวกอะไรอะสนิมพวกนี้ค่ะใช้ได้ผลดีนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีมากเลย
เชื้อรา วิธีใช้นี่ผสมยังไงครับเนี่ยพี่
ก็อัน
เอาตัวไหนผสมตัวไหน
ตัวนี้นะคะเราต้องใช้กับน้ำที่น้ำสะอาดนะคะ
เนี่ยน้ำสะอาด
ค่ะน้ำสะอาดเราใส่ลงไป 20 ซีซีนะคะต่อน้ำ
นะฮะ
20 ลิตรนะคะแล้วใส่รวมลงไปเลยค่ะสองตัวนี้อย่างละ 20 ซีซี
อ่าฮะ
นะคะต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ใช้ประมาณ
อ่าฮะโอ้
ข้าวอยู่ที่ 25 วันนะคะ
อือฮึ
หลังจาก 25 วันผ่านไปเราก็จะมาเพิ่มตัวนี้นะคะเพิ่มตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็คือมังกรนิลมันจะทำให้ใบเนี่ยเขียวสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ดินดีนะคะเพราะว่ามันมีไคโตซานไคโตซานนี้ก็คือพวก
ครับ อืม
ผลผลิตที่ได้มาจากสัตว์นะคะตัวนี้จะทำให้ดินดีนะคะ
ไคโตซาน
แล้ว ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะพอ ข้าวเริ่มออกรวงนะคะ เริ่มออกรวงเราก็ยังไม่ใช้ตัวอื่น เราก็จะใช้3ตัวนี้นะคะ3ตัวเนี้ยไปก่อน จนกระทั่งข้าวเป็นน้ำนมนะคะ เราถึงจะใช้มังกรเพชร
โอ้เป็นชุดของมันเลยเป็นสูตรของมันเลยเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะทำให้ข้าวเนี่ยมีน้ำนมที่มากแล้วก็ทำให้น้ำหนักดีนะคะได้เลยนะคะ ของเราไม่มีล้มเลยแม้แต่ต้นเดียว ซึ่งข้างๆไร่ของเราเนี่ยค่ะ ข้างๆไร่ของเราเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ของเขาล้มหมดเลยล้มมาก แต่ของเราเนี่ยต้นมันจะแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูไร่อื่นบ้างว่าเขาล้มยังไงนี่ให้ดูเห็นตรงนี้ก่อนได้ดูตรงนี้ก่อน
เขาล้มมากอันนี้ดูอันนี้ก่อนนะคะ ของเรานี่ไม่มีล้มเลย
พอรวง
ต้นเดียวก็ไม่ล้ม ลมแรงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งเนี่ย ลมแรงมากเมื่อช่วงที่ว่ามีลมแรง ของคนอื่นล้มจนไม่เป็นท่าเลย แต่ของเราไม่มีแม้แต่ต้นเดียวค่ะ
นี่เรามากันหลายๆท่านเลยเอามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยมาถ่ายรูปกันหน่อยมาเยี่ยมชมเห็นแล้วเป็นไงบ้างเอามานี่พี่เล็กมานี่
<laughs>
นะ เป็นไงใช่เห็นแล้วเห็นนาข้าวแล้วเป็นไงครับพวกเราเห็นไหม
ดีค่ะดีค่ะ
ดีไหมดีโอ้โห
ข้าวสวยมาก
ชุด
สุดยอด
ค่ะข้าวสวย
มังกร Series สุดยอดมากค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นผลผลิตของชุดมังกร Series ของบริษัท
โกลเด้นไลท์
โกลเด้นไลท์แซ่บนะฮะโกลเด้นไลท์แซ่บเห็นบอกว่าแถวสุพรรณเนี่ยทั้งหมดเลยที่แถวนี้นะครับก็จะเป็นของเราเกือบทั้งหมดเลยนะเกือบเป็นของเราทั้งหมดเลยเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะ
GDL Golden Life
ไปบอกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือกลุ่มอบตอบจทั้งหลายนะครับมาใช้ของมังกร Series มังกร Series สุดยอด มาดูอีกที่หนึ่งนะตรงนี้เป็นก็ข้าวหอมมะลิเหมือนกันฮะอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้มันอาจจะที่จริงมันสมบูรณ์นะ ข้าวงามแต่ว่ามันล้มไปหน่อย นะที่จริงอ่ะมันงามนะเมื่อกี้ผมเจอกับเจ้าของ นะเจ้าของเขาเนี่ยดูนี่ล้มหมดเลยครับตรงนี้ล้มหมดเลย มันก็แปลกนะเมื่อกี้แปลกกับที่เราไปดูเมื่อกี้นี้นะก็ไปนี้
ความที่มันล้มมากจนรถเกี่ยวไม่ได้
เจอเจ้าของที่เขาพอดีฮะเจ้าของนาเขาชื่ออะไรครับคุณพี่
ชื่อตระกูลพันธุวงศ์ครับ
ตระกูลพันธวงศ์
ครับผม
ทั้งตระกูลเลยไหมพันธวงศ์
ใช่ครับ
ทั้งตระกูลเลย
พันธุ
พันธุวงศ์ไหม
ครับ
อันนี้เป็นข้าวอะไรครับ
หอมมะลิ105ครับ
ข้าวใน105มันจริงๆมันต้นมันใหญ่เนาะมันงามจริงๆอยู่นะงามจริงอันนี้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ต้นมันใหญ่ครับ เลยล้ม 12 11ไร่ครับหมดเนี้ยหมดแปลงนี้นะครับ
11 ไร่นะ 11ไร่นะครับแล้วตรงนั้นใช่ข้าวหอมมะลิไหมตรงนั้น
อันนู้นห้องประทุมครับอันเขี้ยวกับเข้า
อ๋อนี่หอมปทุมข้าวปทุมใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ มาเห็นดูก็สมบูรณ์ดีนะครับตอนนี้มาเจอกับคุณพี่เขาที่มาดูไร่นาของเขาตรงนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอกันแล้วก็จะมีโอกาสได้คุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันเนาะขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี